สบายดีทุกคนบาพบพอกันยำเสลาอีกแล้วตอนนี้เฮือนผู้ใดคลือหาดไข่เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อเบิ่งว่าเฮือนซานเขาเป็นอะไรแต่เขาจะให้เบิ่งแต่แค่ภายนอกเด้อทุกคนภายในเขาขอเป็นส่วนตัวไปก่อนนะเขาจะให้เบิ่งแค่ภายนอกไปก่อนให้เบิง่งแต่ทางเขาเฮือนวิ่งแต่ลักขู่ แนมเขามากก็จะเห็นอีเมลหลอกหนังอยู่ในนี้อันนี้ก็จะเป็นเหอนของเขาเองคา,ารืหาดเดี๋ยวใส่เบงภายนอกก่อนเบ่งกับไปเรื่อยๆเด้อยทุกคนอาัศบิ็มีการเบาหลาย อันนี้กสิเป็นห้องนำของนำภายในนอกบ้านเลยวัแม่้องนำในบ้านต้นานี่ก็เอามากันไว้เพื่อว่ายังเพื่อว่าเป็ดไก่มันเขา่าเป็ดไก่มันเข่าไปขี่ใส่ในแถวนั้นนันเ็มบอกขนาดบ่ประทานอันนั้นจะบินเข้าไปแล้วเดว้ไก่ค่ะปดิญาก อย่างไรคมาพีดีกว่าฟังนี่ฟังหน้าต่างซองใบนี่กระสิเป็นหมองหันอนแต่ผู้ได้หัว่าหมองหันอนบ่ต้องมาปีนได้ทุกคน <c oughs> สำหรับคนที่อยากเห็นนะาจา๊ะแต่ แต่ว่าภายในนี่เฮายังไม่เห็นเดีภายในเขาขอเป็นส่วนตัวก่อนเขาให้เบิ่งแค่ภายนอกเอาใน,นกัดสิเป็นมองห้อหนึ่งเข่ายัเป็นควนตรวจอยู่เสื้อผ้าห่อยอยู่นี่กัทสิเป็นเสื้อผ้าของของพวกอ้เพิ่นเพิ่นมาซักผ้าแล้วเพิ่นก็มาตาอยู่พี่ เป็นมาสักผ่าแล้วเพิ่นกระตากไอ้แถวนี้แต่กีนมนสิเป็นล่องๆเลยเป็นล่องๆเป็นปูนแล้วก็ล่องๆเนี่ยสิแต่ว่าพอดีเป็ดไก่ตอนนั้นคนมาอยู่ก็เลยเอาเป็ดไก่นะมาเขามาอยู่ในนี่มันเขามาขี่เต็มไปไว้ก็เลยเอาตาหนังมาห่อไว้มากอันนี้ไว้นน้นำก็สิบเป็นน้ำฝนกินน้ำฝนแทนย้ำน้ำฝนกระตุงน้ำฝนแทนแล้วก็หาผ้ามาปิดไว้กันขี้ฝุ่นตรงใส่ ก่อนเสีดาน้ำฝนกะต้องล่างซะก่อนเลยใส่ไเบึงอันนี้ก้อนอมไม้เพื่อนบอดิงามโดยจากทุกคนแต่ว่าเขากะพออยู่อยู่เราก็มีความสุขดีอันนี้ก็ซิบเปืป่อนๆเนี่ยได้เพราะว่าเขาล่างถั่วล้างบวงลงมาต้นหมูหุงเขงาไอยูเฮือนแป๊บเดียวไอยูเฮือนมือนหนึ่งนี่ไปเบลยของปลูกของฟัง,ขงเขาบริยัง อีเมลเราบด่ได้ไรงวแเราออกมาไรงวบประทันอันนี้ก็สิหกแน่เดี๋จ้กทุกคนก็ะยามันดักเนาะเวลาจังเผามันเผาถึงก้อนนาไม้นี่แหละแต่บริเผาเบดดอกแดง <c oughs> น้มไม้นะไม้กำลังป่งพใด้อยากกินกันมาซือ้เอ,อเด้อกำลังปง ยาดามาเดจ้าทุกคนจ๋าที่รักจ๋ายาดามาเดจ้าอันนี้ถ่ายเบิ้งซื้ออันนี้ก็สิเป็นหลังของน้ำตอนแรกวสิก่รของน้ำเดนนี่กำลังสิก่อของน้ำใหม่สื่อนี่มากบุธทะเลเฮดวสิก่รของน้ำใหม่อันนี้ของน้ำเก่าเฮือนกับสิเกติกับเฮือนปะเตียงเลยอันนี้ก็สิเป็นใหม่เฮือนปะเตียงเพื่อมากองอยู่พี่ ปลาเพิ่นแล้วก็บริมียังหมากไม้เรอจ้กทุกคนสำหรับคนอยากเบิ่งเด้อสาหรบวครยกเบิ่งกับหมเป็นยังอันนี้ก็สิเป็นหม่องมูมลางถวยลลางบ่วงเปิดน้ำมาใส่กับพุยแล้วก็ตักน้ำลางนั่นลลางนี้เอาลางถวยลางบ่วง ก็ซินี้เครื่องซักผ้าแล้วก็มองเข้าเปิหนึ่งเข่าหนึ่งนั่นแค่นั้นแหละจ้าทุกคนมีแต่ใบมักงิวตอนทำมาตะกรุงเทพมือแรกนะแห้งหกทุกคนเก็บปันไดกับโบเบิดตะเข่องคองเขาจะล่ายหลายนี่ใบมักงิวอยู่กับหมงกวาดปันได้กาดสุมือลลงมาสุมือหกซมือ มียนไปได้กับบอแป้งดอกคุณอามีากยกขีงวงขี่ควายคุไหนมาขี่ใส่บางเถื่อมือได้หางอ่อยูน่นะขี้งวขีค่ควายนะโอ้ยมากองกันจังเพ่งีค่นี่แหละแต่พอเราอยู่แล้วก็ได้ตักออกสเสบิงการถ่ายคลิปนี้ป่ได้วางเอียงเด้อจทุกคนจ้ะเขาแค่ม,มาถ่ายเบิง่งว่าเขาอยู่จังไดว่าเฮือนชำใดเฮือนกำลังพออยู่พี่น,น้องลังพ่ออยู่ นี่มองพอน,นอนนี่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นมะขามหวานแต่ต้นคะาหวานกับบะมี่องเฮาเดายของเขาแต่ถ้ามันแต่ถ้ามันมาฝังเฮาก็ต้องเป็นของเฮา <laughs> หน่วยมันมาฟังเขาก็ต้องเป็นของเขาจริงๆมันเป็นของเขาหุ้นแต่ว่ามันเกิดมาในอันนี้พอดีมันเกิดมาในดินเทาพอดีเขาจะว่าของเขาก็แล้วแต่เขาจเาเจ้าสมีตะมักหนัดมักเนิดน้ำเน่ อันนี้นะเปื่อนเปื่อนพอนยังพอฝนตกแล้วมันกระเด็นใส่มันก็นเสก,กซี่สีเหลืองแต่ถ้าสีใหม่ก็โอเคอยู่แต่บอกไปยังอยู่จังสี่แหละเอาไปต้อง,องหาเรื่องเดือดห้อเนีตัวห่อเองดอกฝนมาตกต้องใส่หัวห่าแล้วก็พอแม่นมานนวยทุกคน <c oughs> <c oughs> คิดมาแล้วกับตอนทนี่เขามากรุงเทพมือแรกน่ะป้าเดี๋ยวทำมานีนะหกเป็นหกเลยหกจนแบบ บรรยายบ่ได้แถวเนี้นนะมีหอขีข็บงูแมงอกอดและไม้แถวนี้นะเฮามาเนี่ยเขาจัดการเผาถิ่มบดเลยยิเม่แต่ว่ามึงไปเผาคออยังกระตอกรอะดีอญ่แถวซะ ตะเื่อนเท่าตะคนบริขาดเดาจากตะคนเพื่อนหลังนี่ค้นเห็ดคนเพื่อนหลังนี่นะคนแก่นไหคนสมเหลี่ยอย่างนีุ้กมือสุมือได้ผู้ได้ก็สิแหว่มาผู้ได้กรสืแหวมาเหินเท่านะเรื่องสมเทานะมีเสาเสาแรงเสาแรงคนบ่เคยขาดจากเถื่อ เสบิ paced, ่งคักๆเด้อผู้ใดอยากเบิ่งอ่ะเบิ่งไปเลยแต่ภายในเขายังบ่ให้เบิ่งเตียงหมอนี่ก็จะเป็นเตียงลูกๆหลานมานั่งเต็มหน้าบ้านเลยยนี่มาแรงก็ได้เขาจะมานั่งเล็กอยู่พี่เต็มยันตะแลงเพื่อนสาวเพื่อนคนแก่นไหมีคนมาเล่นสูมุสเวนไดน แสงเบ่งไหมข่งนี้อีกรอบหนึ่งทั้งๆนะคะาสีม่วงแต่ตอนนี้มันเริ่มเป็นสียังหระอบุ๊กสบายดีลุงสบายดีค่ะ S <S อยู่ดีนนไม่แห้งลูกลูกทองดีมายามเวียามน้องแล้วแล้วมาบา้านยังเกาะเราไปอยู่บา้านยังเกาะบ้านนาถมดงบ้านนาถมดงเออเมืองยังเกาะเมืองอัดสะพอเมืองอาาัดสะพอจริงๆเราคนในบ้านน้ำม้งนี่แหละแต่ว่าเราไปได้เมียอยู่พุ่นเนาะเออไปไเมียญุผลอืมจริงๆนะเฮาไม่ได้อยากเปิดเผยบ้านเฮนในคนเบิ่งบาง้านใดใดเฮาคิดว่าเฮาอยู่จะไดนเฮาก็อยู่ได้ขนาะด อันนี้มองเขาตากผ่าเด้อถ่ายๆอีกเบอร์อีกเท่อหนึ่งตากผ่ามองนี้ก็จะเป็นโล่งๆมองนี้นะแล้วก็สีตอ่อของนำาอ,อกมาทั้งพี่อันนี้ห้องนำตัวเก่าก็สิทุบไปแล้วก็เห็น้องนำใหม่ตัวนี้ เบิ่งกันไปยาวๆหลายคนอยากเห็นเฮือนเนาะแต่ว่าเขายัไม่ได้เห็นภายในเขาเห็นแค่ภายนอกภายในใถ้าเขามีโอกาสเมือ่อใดเขาจะสิถ่ายให้เบิง้งแต่เขาเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูงใดทุกคน แล้วที่นี่เขากะโอเคเขาเขาตัดสินใจไม่เห็นยูทูบแล้วเขาก็ต้องเปิดเผยเพ่เแนแดเนาะแต่เปิดเผยเขาก็บอกเปิดเผยเบิร์ดข้างในเขาก็สิเกบไปก่อนเตือนาเธอรุ่นผ่ดแล้วเขาจะเสียเบิ่งข้างในนำ้ำเตอนนี่ก็อเอาแข่ภายในเอ้ยภายนอกบ้านคลิปนี้กับ่มมียังหลายมาถ่ายเทิร์นไทยซานในพี่น้องเพิ่นเบิ่ง คลิปนี้กับบมีอย่างไรด้วจ้าทุกคนเอาแกมาถ่ายเฮือนถ่ายซานเฮเบิง่งเขามาติดตามทั้งคนใหม่และคนเก่าเนาะก็ขอคุณหลายๆทาง FC ทุกคนที่เป็นกำลังแรงใจให้ตลอดมาคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ด้วจ้าขอขอบคุณขอบคุณ ทั้งผู้เบิ่งใหม่ผู้เบิ่งเก่าและเอฟซีเก่าเอฟซี FC ใหม่ผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ขอให้อยู่ดีมีหฮงเรื้องสุขสุขคนขอบขอเฮือนซานสมเจ้าขอให้หงใหม้มีมีความสุขความเจริญภายในขอบัอเฮือนซานขอให้มีจเจริญในนาทีกการงานคิดวงังเสด้ขอให้ประสบความสำเร็จทุกด้านทุกประการด้วยเถิดาสบายดีบ๊ายบาย